สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดูสิคะว่าดิฉันได้อะไรมานี่ค่ะ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาทำ ยำหนังหมูแซ่บๆจ้ะนี่ค่ะ ตั้งน้ำไว้แล้วเนาะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดการนี่นะคะ ต้มหนังหมู หมูแล้วก็ หัวใจหมูนะคะเออวันนี้จะทำยำหนังหมูใส่หัวใจหมูใส่ตับหมูใส่เนื้อหมูค่ะ สี่อย่างนี้จะต้มหมดทุกอย่างเลยนะคะค่ะ จะยำแบบ สูตรโบราณโบราณนะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรโบราณของดิฉันมันมีอะไรบ้างเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาดิฉันเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูเครื่องกันค่ะ นี่นะคะหนังหมูก็หั่นเสร็จแล้วขอใส่ถุงมือนะเพราะเดี๋ยวจะขยำ อ่าอันนี้ก็เป็นหัวใจนะคะต้มเรียบร้อยสะอาดแล้วก็นี่หนังหมูนะ ชอบหั่นแบบนี้ค่ะนี่สวยดีนะเป็นแบบนี้นะน่ากินต้มเปื่อยๆแล้วก็มีเนื้อหมูต้มปนไปค่ะนี่เนื้อหมูนะ เนื้อหมูต้มเปื่อยๆค่ะแล้วก็มีตับหมูนะคะตับหมูเนื้อหมูหัวใจหมูเนาะใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครกินไหนก็ใส่อันนั้นนะคะแล้วแต่ใครชอบใครไม่ชอบเนาะ เออแล้วก็หนังหมูค่ะ นี่นะคะหั่นเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะสกำมันแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ <laughs> เครื่องก็มีพระเอกของเราเช่นเคยค่ะคนอน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลเนาะแต่ว่า เอ่อจะยำใส่น้ำพริกนรกนะคะเพื่อนๆคล้ายๆยำใส่พริกเผาบ้านเราอะค่ะแต่ทีนี้เอ่อ เราลองดูแล้วใส่น้ำพริกนรกเนี่ยมันอร่อยกว่า สูตรใครก็สูตรมันเนาะ แล้วก็นี่มีค่ะจะไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะคะจะมีใบโหระพานะ แล้วก็จะมีหอมแดงค่ะ ถ้าเมืองไทยอ่ะเมื่อก่อนทำก็จะใส่มะม่วงซอยนะสับๆมะม่วงเปรี้ยวๆใส่ลงไปโอ้โหยิ่งแซ่บค่ะเพื่อนๆพูดแล้วน้ำลายไหลเนาะ อันนี้มะม่วงมันแพงหาไม่ได้เราก็ใช้แอปเปิลเขียวเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลเขียวซอยๆแบบนี้เลยมันเปรี้ยวเหมือนกันโอ้ยอร่อยค่ะแล้วก็มีมะนาวเนาะใบมะกรูดซอยละเอียดละเอียดค่ะเพื่อนๆตะไคร้ซอยละเอียดละเอียดนะจ๊ะเออร่วงลงไปแล้วยังไม่ได้ใส่เลยค่ะอือฮึแล้วก็พริก แดงจินดานิดหน่อยเพื่อเพิ่มเติมถ้าใครชอบเผ็ดเนาะใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เพราะพริกนรกปกติมันเผ็ดอยู่แล้วนะเพื่อนๆเออไปจัดการยำกันเลยจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆมายำกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ ใส่เครื่องปรุงไปค่ะเช็ดมือนิดนึงค่ะ หนังหมูมันจะติดเนาะใส่น้ำพริกนรกลงไปค่ะเพื่อนๆน้ำพริกนรกนะถ้าบ้านเราก็ใช้พริกเผาก็ได้เนาะเออ ใส่แค่นี้ดูก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเผ็ดมากนะ ให้มันสมชื่อนะคะเพื่อนๆ นรกอ่ะ กินเข้าไปแล้วโอ้โห ใส่แค่นี้ก่อนแล้วก็พระเอกของดิฉันค่ะ คนอนิดนึงเนาะ ไม่เยอะนะคะ น้ำตาลหน่อยนึงจ้า อยากกินแซ่บๆเนาะวันนี้เนาะ อ่า น้ำตาลแค่เอาไปตัดรสชาติค่ะเพื่อนๆ เราไม่ได้ใส่เอาหวานเอาอะไรนะ อย่าขำดิฉันนะเพื่อนๆ น้ำปลาเหยาะลงไปหน่อยนึงจ้ะ ยังไม่เยอะนะ เอาแค่พอประมาณเนาะ แล้วก็มะนาวบีบลงไปค่ะเพื่อนๆ พริกซอยที่หั่นไว้ยังไม่ใส่นะคะ ลองดูก่อนเนาะ มะนาวบีบลงไปจ้า แล้วก็ตะไคร้นะคะเพื่อนๆใส่มันลงไปเลยตะไคร้มันจะได้เข้าถึงเครื่องถึงเนื้อ น้ำลายแตกจ้ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมหอมสมุนไพรสุขภาพค่ะ เมนูสุขภาพค่ะ <laughs> ตามนั้นเนาะ เพื่อนๆสบายดีกันนะคะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีเนาะ นี่หัวหอมใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ไอแอปเปิลของเรานี่ค่ะเพื่อนๆ หรือว่าอยู่เมืองไทยเราก็ใช้มะม่วงเนาะเพื่อนๆเนาะ มะม่วงใส่มันลงไปค่ะ ช้อนเอาออกก่อนจ้ะ จัดการขยำค่ะเพื่อนๆ เออ อย่าขยำแรงนะ ค่อยๆทำเหมือนกับขยำสลัดอะค่ะ ค่อยๆ เห็นไหม สีสันน่ากินแล้วเพื่อนๆ อืม ดิฉันน้ำลายสอ จิบน้ำทิ้งก่อนค่ะเพื่อนๆ น้ำลายสอ <laughs> เออ อย่าถือสากันเนาะเพื่อนๆเนาะ แชร์แชร์ทำสู่กันฟังค่ะ เอ่อ สู่กันดูสู่กันฟังเนาะ เรียกว่าอะไรอะ แชร์ประสบการณ์เนาะเพื่อนๆเนาะ ดิฉันก็เปิ่นตามสภาพของดิฉันอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากมาย พอเสร็จแล้วนะ ชิมแป๊บหนึ่งก่อนว่ามันเผ็ดมากน้อยขนาดไหนค่ะเพื่อนๆ อือหือ รสไม่เผ็ด อ้าวพริกใส่ลงไปโอ้โห อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ อืม ดิฉันตายแล้ว ฝีมือนะเนี่ย เอาน้ำมะนาวบีบนิดนึง ไม่เยอะ น้ำปลาอีกหน่อยจ้า แต่มันอร่อยแล้วนะ อันนี้ทำกินเล่นนะ กับแก้ม กับแก้มคู่กับน้ำดิฉันค่ะ อือหือ ก็ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะเพื่อนๆ ไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ สูตรนี้ โหระพาจ้ะ ใครมีหมูสับก็ใส่ได้นะเพื่อนๆ โอ้โห ยิ่งมีหมูสับยิ่งเลิศ ดิฉันใส่เอ่อหมูชิ้นค่ะ ต้มหมูแล้วก็ฉีกฉีกหั่นหั่นใส่ลงไป นะ เป็นไงครับเพื่อนๆ ดู เลิศไหม สุดยอดค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อืม ได้เลยจ้ะ ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว อืม นี่ จานดิฉันเห็นไหม มีผักกับแก้มมะเขือแตงกวาใบโหระพาใบ แล้วเดี๋ยวเราจะห่อไอ้ผักเนี่ยค่ะ อ้าวมะเขือดิฉันยังไม่ตายค่ะ กลิ้งกระรงเกร่ค่ะ <laughs> มาใส่จานค่ะเพื่อนๆ โอ้ยสุดยอด เผ็ดพอดี ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยจ้ะ ตามนั้น อันนี้มันมีสมุนไพรแล้วมันมีใบมะกรูดซอย มันมีตะไคร้ซอย โอ้โห มันเลิศ หนังหมูอ่ะ ถ้าเราใส่เครื่องไปอ่ะ มันก็จะทำให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เลี่ยนมากเนาะ เพื่อนๆดู อื้อหือ น้ำลายแตกอีกแล้วจ้ะดิฉัน จะมาชิมให้ดูเพื่อนๆ ห่อผักนี่ค่ะ ดิฉันไม่กินกับข้าวนะ อย่างที่บอกทำกับแก้มค่ะ ใส่มันลงไป ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูดิคะ นี่ ห่อผักค่ะ จะหม่ำให้ดู นี่ค่ะเพื่อนๆ ห่อผัก เห็นไหม โอ้โห สุดยอดเนาะ เดี๋ยวจะหม่ำให้ดูจ้า อืม คำโตๆค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆ เอายำหนังหมู สูตรโบราณที่ดิฉันเติบโตมาเนาะ กับยาย เขาสอนทำแบบนี้แล้วอร่อยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยคิดถึงแล้วก็ทำกินประจำนะคะ เอาจริงๆนะ ทำถ้าจะทำยำหนังหมูก็จะทำสูตรนี้ประจำเลยค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เผื่อใครอยากจะไปลองทำกินดูเนาะ ก็ไม่หวงสูตรจ้ะ เช่นเคย ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวดิฉันจะขอตัวไปกินก่อนเนาะ เออ หิวข้าวแล้วค่ะ สุขภาพแข็งแรงจ้า ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนเช่นเดิมนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ